เครื่องยนต์ล้างได้หรือไม่ เครื่องจะพังไหม รีวิวน้ำยาล้างห้องเครื่องสำหรับคนขี้เกียจนะครับวันนี้จะพาไปดูว่าการล้างห้องเครื่องเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมแล้วจะพังไหมแล้วน้ำยาตัวเนี้ยใช้ดีไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับพี่หมีมาแนะนำให้ดูกันมาว่าวันนี้เป็นยี่ห้อที่แบบเหมาะมากกับคนที่แบบไม่ค่อยชอบล้างรถบ่อยๆประสิทธิภาพเนี่ยจะดีไม่ดีเดี๋ยวมาดูท้ายคลิปกันเลยครับผมโอ้โหในคลิปนี้ก็คือว่าโอ้สะอาดมากเลยครับเดี๋ยวพี่หมีพาไปดูของจริงกันเลยว่ามันจะใช้ดีเหมือนในคลิปไหมไปดูกันและคือนี่คือแบรนด์ Guide Engine Cleaner เป็นน้ำยาล้างรถทุกชนิดนะครับขนาดหนึ่งลิตรขวดสีแดงๆนี้มีขายใน Shopee เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หมีจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับเป็นน้ำยาล้างห้องเครื่องรถยนต์ครับเป็นล้างภายนอกนะครับเพียงฉีดทิ้งไว้แล้วล้างออกแล้วเลยแล้วครับแล้วก็สะอาดเหมือนใหม่ในพริบตาเดี๋ยวมาดูว่ามันจะพริบตาจริงไหมนะครับแล้วก็กระจัดคราบสิ่งสกปรกคราบมันคราบจระบีเหนียวนวลหนักคราบอะไรที่มันตึนะเหนือเครื่องยนต์ที่เราไม่รู้ว่ามันคือคราบอะไรวิธีการใช้นะครับเราก็เทน้ำไปเหมือนห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับเราก็เทน้ำยาลงไปเนี่ย หนึ่งถึงสองร้อยมิลลิลิตรเราก็จะได้ฟองแบบนี้นะครับน้ำมันก็จะออกสีแดงๆหน่อยครับน้ำยานะครับผม และเมื่อเสร็จแล้วนะเราก็ไปล้างกันเลยนะครับว่าล้างวันนี้จะออกมาแบบไหนครับแล้วก็คือมาถึงรถยนต์แล้วครับแล้วก็จริงๆก็ไม่ใช่คันนี้นะครับและนี้มันดูใหม่ไปแล้วก็มันน่าจะไม่เห็นต่างนะครับแล้วก็ไม่ดูเห็นภาพชัดเจนว่ามันคือก้อนนี้ล้างบ่อยแล้วไงเราไปดูอีกคันหนึ่งว่าคันแดงตัวแรงของเรานะครับพี่แดงเราจะสะอาดไหมนี่ครับผมพี่แดงเรานะเครื่องไม่เคยล้างมามากกว่ายี่สิบปีนะวันนี้มาล้างครับมันดูความแตกต่างเลยว่าเป็นยังไงครับคือก็สงสัยก็มีคำถามอีกว่าแล้วมันจะกัดสายไฟแล้วระบบไฟจะเสียไหมแล้วมันจะเป็นอะไรกับเครื่องสายไฟเราไหมนะครับโอ้ตัวนี้ก็มีสารที่ช่วยที่แบบกัดสายไฟครับที่ไม่ทำให้สายไฟขาดหรือว่าชำรุดได้แล้วก็มีท่อภายในในห้องเครื่องเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะแบบทำลายมันได้คือเขาออกแบบสูตรเพื่อทนุถนอมสายไฟเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะส่วนผสมอะไรเนี่ยก็มีบอกอยู่ใต้ขวดนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่พี่หมีก็ไม่พูดดีกว่าเพราะหมีก็ไม่รู้นะครับบางอันเราก็ไม่รู้ก็อย่าไปรู้มันเลยดีกว่าเราก็ล้างอย่างเดียวนะครับ โอ้โหนี่ก็พี่หมีก็เริ่มฉีดแล้วครับโอ้โหตอนแรกก็ไม่มีฟองพี่หมีใส่น้อยลงไปไปนะครับแต่ว่าเออพี่หมีก็เริ่มฉีดแล้วนะแต่ว่าเออก็นอฟองมันน้อยเกินไปก็เลยพี่หมีว่าน่าจะเป็นส่วนผสมที่น้อยเกินไปอ๋อจริงๆเนี่ยถ้าเราใส่เข้มข้นนะฟองมันน่าจะเหมือนในคลิปนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้ายังไงเดี๋ยวพี่หมีจะฉีดเยอะๆแล้วก็มาถ่ายลง TikTok ให้ดูเลย story ให้ดูนะเดี๋ยวพี่หมีก็ฉีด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 ไปฉีดไปเสร็จเนี่ยพี่หมีก็ใช้ประมาณห้าทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะพี่หมีก็ล้างออกแต่มาดูความแตกต่างก่อนนี่ดูเริ่มคือเครื่องเริ่มเริ่มสะอาดแล้วนะเรามาดูความแตกต่างว่ามันจะสะอาดขนาดไหนแล้วก็ออกอันนี้คือพี่หมีไม่ได้ขัดเลยนะคือฉีดอย่างเดียวครับไม่ได้ไปแตะเลยครับอารมณ์ประมาณว่าขี้เกียจนะครับก็คือฉีดมันอย่างเดียวแล้วก็ไปดูว่ามันจะออกตามคลิปหรือไม่นะครับก็คือมาพิสูจน์มารีวิวทุกคนได้ดูครับว่ามันดีจริงไหมครับผมก็ระหว่างรอห้านาทีเรามาบอกข้อควรระวังก่อนนะครับคือเราควรจะตากให้เครื่องแห้งก่อนแล้วสตาร์ทอาจจะมีผลต่อเครื่องยนต์หรือสายไฟได้คือแห้งก่อนก็ค่อยสตาร์ทนะครับบางจุดเนี่ยอย่าไปฉีดน้ำแรงนะถ้าเป็นน้ำล้างนี่ก็อย่าไปฉีดอาจสายไฟจะหลุดหรือขั้วอาจจะหลุดได้แล้วอย่าฉีดแรงก็ฉีดเบาๆนะครับรถเก่าบ้างๆเนี่ยแนะนำครับไม่แนะนำให้แบบล้างเยอะหรือว่าไปฉีดแรงๆแต่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยฉีดแรงๆได้แต่ว่าระวังบางจุดที่มันอาจจะเบาบางนะคือระวังทั้งคู่นะครับก็คือยังไงก็ล้างอย่าแรงมากนะครับ เพราะ foam นี้ก็จะช่วยที่ทำให้เราเนี่ยสบายมือมากขึ้นนะหลังจากผ่านไปห้านาทีครับพี่หมีก็ได้ไปทำนู่นทำนี่และพี่หมีก็มาล้างต่อเลยครับก็คือสาดน้ำมาเบานะบางคนมีสายฉีดน้ำก็ระวังหน่อยครับใครฉีดก็สะอาดขึ้นแน่นอนนะครับนี่มาดู before after กันเลยนี่ before after ทางซ้ายนี่คือของเก่านะของขวาคือของใหม่นะดูว่าเครื่องสะอาดขึ้นนะพี่หมีก็ไม่ได้ขัดอะไรมากมายนะใครที่มีคราบสกปรกเยอะๆก็ออกแรงขัดนิดนึงก็ถือว่าสะอาดแน่นอนครับพี่หมีน้ำยาเหลือนี่พี่หมีก็ไปฉีดล้อนะครับดูว่ามันสะอาดไหมพี่หมีก็ถือว่าเออมันออกเลยนะก็คือขัดหน่อยก็คือเววับแน่นอนครับเครื่องยนต์ของเราก็จะเหมือนใหม่สะอาดแน่นอนครับทุกคนน้ำยานี่สุดยอดมากเลยให้คะแนนเก้าเต็มสิบกันไปเลยครับทุกคน เดี๋ยวพี่หมีจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ลิงก์อะไรใครสนใจก็ไปติดตามกันได้ครับผมน้ำยาตัวนี้นะครับ วันนี้พี่หมีก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมันแมนรีวิวครับสวัสดีครับ